ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชัดสายไหม และช่องชัด BKL วันนี้เรามามาคุยเรื่องอะไรกันดีครับ ไอ้นี่ดีกว่าผู้กำกับโจ้ ที่ข่าวออกมาว่าผูกคอตายใน เรือนจำนะครับ แกอยู่แดนแดนห้า เป็นแดนที่แบบเหมือนเหมือนเหมือนผู้ต้องขังที่ว่า มีปัญหานะครับ มาขังเดียวมาขัง อะไรอย่างนี้นะฮะ คือเป็น แดนที่มันมัน มันมีปัญหา มาจากแดนอื่น <laughs> คือเหมือนเหมือนเหมือนกับเหมือนกับว่าไม่ไม่ฟังผู้คุมไม่ไม่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่แก คำว่าตำรวจนะตำรวจจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับจริงๆเขาก็ เหมือนกับไม่อยากให้ให้ให้ใครมาทำผิดกฎนะ มันมีคนดูดบุหรี่ เคยดูดยาเส้นนี่มั้งแล้วก็ กลิ่นมันโชยมาน่าจะ แกน่าจะแพ้น่ะผู้กำกับโจ้น่าจะแพ้แหละ ไอ้ไอ้คนดูดคนนี้มันมันก็ไม่ ไม่ค่อยพอใจผู้กำกับโจ้เท่าไหร่ที่ผู้กำกับโจ้ว่ามัน เออคราวนี้มันก็ไปบอกผู้คุม นี่แหละไอ้ไอ้ไอ้คนที่มาดูดนี่มันก็เหมือนว่าไปบอกผู้คุมไง เออน่าจะซีกันนั่นแหละ เหมือนกับผู้คุมก็คง ไม่ชอบด้วยอ่ะ ผู้กำกับโจ้จะร้องเรียนไงว่าว่ามีคนเอาไอ้ยาเส้นเข้ามาดูดอะไรเงี้ย มันจะเอามาจากใครได้ใช่ไหมล่ะข้างในอ่ะเออมันก็น่าจะเป็นผมว่ามันน่าจะมาจากไอ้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  นี่แหละ เจ้าหน้าที่คนนี้แหละ เออทีแรกก็ออกข่าวมานู่น ผ้าที่เขาแจกมาในเรือนจำในช่วงหน้าร้อน ที่แรกก็บอกสามสิบแปดเซนบ้าป่ะสามสิบแปดเซนมันแค่นี้เอง ใครจะมารัดคอได้ พอตอนหลังก็เปลี่ยนมาเป็นสามสิบแปด นิ้วอะไร ไปกันใหญ่แล้วนี่ ก็ ทางญาติของ พ่อแม่ ของแฟนของผู้กำกับโจ้ก็ไม่เชื่อไงครับว่า แกฆ่าตัวเองตายในห้องขัง จริงๆแกน่าจะมีความกดดันนะครับคนเราแบบบางทีแค่ แค่ติดคุกนี่นะมันก็ถือว่าไอ้นี่แล้วนะกดดันแล้วนะยิ่งเจอคนรอบข้างด้วย คนที่เป็นตำรวจมาก่อนนะเขาเขาก็จะไม่เหมือนกับ ไม่ค่อยสนใจใจใครเท่าไหร่นะ ถ้าใครทำผิดมาก็ต้อง โวยอะไรว่าประมาณนี้แหละ ก็เรื่องนี้ก็โห ก็นี่รัฐมนตรีแกก็ลงมาแล้ว กระทรวงยุติธรรม แต่แกก็ อาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องในในคุกมากนะ ไอ้ ผู้คุมเรือนจำคนนี้ก็ อ่าที่คุมคุม ผู้ต้องขังก็ถูกย้ายแล้ว เสร็จไอ้คุมผู้คุมอ่าเรือนจำด้วยก็ถูกย้ายเหมือนกันเวลาร้องเรียนไปก็เหมือนไม่ไม่ ไม่มีการตอบสนองเนี่ย คือทางญาติของผู้กำกับโจ้ร้องเรียนไป คือพูดง่ายๆคือเข้าข้างกันนั่นแหละ เข้าข้างเขาคงต้องเข้าข้างเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนนะคนทุกคนมันเข้าข้างเจ้าหน้าที่กันหมดทั้งนั้นน่ะ ก็เป็นเหมือนกับเป็นข้าราชการด้วยกันนะนะ อะไรเป็นอะไรเราก็ไม่รู้หรอก ข้อเท็จจริง คนที่อยู่ในข้างในมันมันกดดันนะจริงๆนะมันกดดันมาก จะมีอีกเรื่องนึงเรื่องอะไรนะไอ้ นิสสันสีแดง ที่ รถมอเตอร์ไซค์มันมาปาดหน้าไม่ได้ ถ้าเลนขวาสุดนะ มันเสยตูดทันทีเลยปึ้งปึ้งแล้วขับออกไป บางครั้งมันก็เอาเอาเอามือเอาปืนมาวางไว้ไว้หน้าคอนโซลให้เห็น <laughs> บางคนไม่เห็นปืนมันคงไม่กล้า คราวนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเลยคราวนี้ บอกทางบริษัทบอกว่าให้เหมือนจะ ตรวจก่อนว่า ได้ทำผิดจริงหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้นะว่าข่าวเขาเป็นญาติ กันหรือเปล่าเป็นเป็นเป็นแบบ แบบบริษัทในครอบครัวหรือเปล่านะจริงๆ เออ เห็นบอกว่ามีเงินมีทอง ไอ้นิสสันคันนี้ เวลาในโซเชียลมีใครโอยหน่อยอวยหน่อยก็ หลงตัวเองบางทีอ่ะโอ้ยก็ก็ไปไปชนเขาอ่ะ คราวนี้ก็พอทำได้ก็ทำไม่หยุดเลยถ่ายลงโซเชียลอย่างเดียวแล้วคราวนี้ <laughs> ระวังไปเจอคนอารมณ์ร้อนเขาใส่ ไอ้บางทีไอ้คนที่ก็นั่งไปด้วยก็ เฮฮากันเลยเชียร์กันไม่มีการห้ามกันเลย เออ ตอนนี้ก็มีพวกเอ่อสองล้อไอ้ชมรมสองล้อ เวฟ ไซต์ต่างๆที่มันเป็นอ่าเกี่ยวกับ สองล้อทั้งตอนนี้มาออกมาขับเคลื่อน ตามสอนอนะตามสอนอที่มันมีปัญหาที่ที่แบบ ไอ้นิสสันคันสีแดงนี่เคยกระทำในในในท้องที่ แต่ละท้องที่ ตอนนี้ก็ เงียบๆไอ้นิสสันคันแดงเงียบ สงสัยไม่ไม่กล้าเจอหน้าหรอก เจอหน้าก็คงโดน <laughs> ผมดูแล้วดูน่าจะโดน ส่วนไอ้ผู้กำกับโจ้นี่ก็ ต้องดูว่ากันไป ใจใจนะผมคิดว่ามันมันมันเป็นการกดดันที่ที่อยู่ในคุกอะไร คือถ้าปิดชีพแล้วคือจบไง แต่เราไม่รู้ว่าเราต้อง ติดคุกอีกกี่ปี จริงๆคดีของแกมัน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 เป็นคดีเหมือนเหมือนตลอดชีวิตนะ แต่ถ้าติดติดจริงๆผมคิดว่ามันไม่ถึงสิบปีหรอกเดี๋ยวมันก็อภัยโทษใช่ไหม ก็อภัยโทษเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากครึ่งเหลือครึ่งเหลือครึ่งมันก็จนหาย มันไม่มีใครจะให้ติดตลอดชีวิต ไปไปเปลืองข้าวคุกข้าวหลวงเปล่าๆบางที คนได้อยู่ในคุกได้ตลอดชีวิตนี่ถือว่าฝีมือและความกดดันนี่สูงมากเลย ก็มีตอนนี้ก็มีการเอาเอาศพออกมาแล้วนะเอาศพ เชิญวิญญาณกลับ ไปที่บ้านแล้วก็ตอนนี้ศพอยู่ที่ที่อ่าวัดพระศรีตรงบางเขนนะนะตรงวงเวียนตรงนั้นนะ วงเวียนบางเขนนะ แกยังหนุ่มอยู่เลย แต่บ้านบ้านฐานะแกก็มีเงินมีทองแหละจริงๆผมมีเงินมีทองผมไม่มาเป็นตำรวจ มาทำในสิ่งที่มันอึดอัดไง ต้องมานั่งจับคนต้องมานั่งเค้นคนให้มันรับสารภาพ มันไม่รับสารภาพมันกวนเราเราเราก็หืมบางทีเราก็ไอ้นี่นะความโมโหมันก็มีเนี่ย มันก็ทำให้แบบหลุดสติมันหลุดได้ ผมแค่ไอ้ไอ้ถุงไอ้ถุงครอบดำที่แกทำผมผมคิดว่าแกขู่ พอขู่ไปขู่มาไอ้คนที่มันถูกครอบกับไอ้คนที่มันมันครอบเขาอะ มันก็คนละความรู้สึกกันไง ไอ้ที่อยู่ในถุงมัน มันเหลือแต่คาร์บอนแล้วออกซิเจนมันก็จะหมดแล้วไง คราวนี้มันก็หายใจไม่ออกก็ดูโดนไขว้แขนอีก มันก็ไปกันใหญ่เลยคราวนี้ ให้ลูกน้องครอบ บางคนก็หาว่าชดใช้กรรม ชดใช้กรรมอย่างนี้มันเป็นชดใช้ที่ว่ามัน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  มันไม่จบไม่สิ้นน่ะมันมันจองเวรจองกรรมกันไม่ไม่ ไม่จบไม่สิ้น ชาตินี้กูจองเวรมึงชาติหน้ากูจองเวรมึง ไอ้คนที่ถูกขุม ถุงคุมก็ มันก็กลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันไปเลยคราวนี้ ต่างคนต่างตายชดใช้หนี้กันเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ผมต้องขอคุยน้อยหน่อยครับ เพราะวันนี้ผมท้องถ่ายไม่ออกตั้งแต่เช้าเลย มัน มัน มันแน่นครับ พอมันแน่นแล้วมัน มันถ่ายไม่ออก มันก็สะสม ไอ้ ไอ้ข้างบนที่กินอะไรเข้ามามันก็เสียไง พอมันเสียแล้วมันก็ลงไม่ได้ พอไม่ลงไม่ได้มันก็ทรมานไง เรายิ่งเบ่งยิ่งอะไรนี่มันทำให้หน้าเรามืดเลยเนี่ย วันนี้ผมต้องไปซื้อไอ้เนี่ยนมเปรี้ยวกับไอ้มะขามอ่ะ กินนมเปรี้ยวเข้าไปเสร็จ เอามะขามรูดปุ๊บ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  ค่อยดีหน่อย พอถ่ายเขาหน่อย ขนาดเราไม่ได้กินเนื้อกินอะไรนั่นมันจะถ่ายยากเลย ผมกินแต่ผักกินแต่ไอ้นี่นะ ของมันผมไม่กินเลย มันก็ลำบาก มันทรมาน ขนาดถ่ายทุกวันนะ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวติดตามข่าวผู้กำกับโจ้ และข่าวอื่นๆอะไรที่ดังๆอย่างนั้น ไอคอนตอนนี้ก็เงียบกริบแล้ว ทนายตั้มก็เงียบกริบ ร้านทองแม่ตั๊กก็ไปแล้วยึดทรัพย์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้าน มันไม่มีที่มาที่ไปไง เวลาอยู่ในบัญชีเราหรือข้าวสิ่งของเราอะ เวลาถามแล้วตอบไม่ได้ พูดง่ายๆว่าที่มาที่มาไปมันมา มายังไง เป็น เป็นไปมายังไง วันนี้ต้องรบกวนเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ Let's go ขอบคุณมากครับ